ดูพุงย้วยลงมาเลยค่ะ พุงย้วยแก้มป่องดูค่ะ แก้มน้องพลอยนี้เอาไว้อุ้มน้ำนะคะ
คุณลุงไม่กลัวหรอกไม่กล้าแล้วครับเจ
ตอนนู้นไม่กล้ามาแล้วนะคะนน <laughs> เจอของแท้เข้าไปเป็นยังไงล่ะ เราจะเป็นพันธมิตรต่อกันนะคะ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษแล้วขอโทษแล้วไงอย่าเห่าสิ อืมขอโทษแล้วเนี่ย ขอโทษแล้ว อืมอืม สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ โอ้โห เห็นกล้วยถาดใหญ่ไม่ได้เลยอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหกราบสามกราบสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นอ่ะใจเย็น นะคะ ก็คุณแม่ได้ให้เอ่อใส่ยาไปกับกล้วยนะคะ เม็ดสีขาวกับเม็ดสีฟ้านี่นะคะ เป็นยาวิตามินแล้วก็ป้องกันไวรัสนะคะ ของน้องพลอย คุณแม่ก็ได้จัดให้ลูกแบบเต็มๆเลยแตงโมนี้คุณแม่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
กินยั่วหมานะครับเอากินมามานี่เอานี่เร็วไหมไหม
เอ่อ แล้วก็กล้วยนะคะ คุณแม่ก็ล้างด้วยน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มากินตรงนี้เลยนะคะ ผิงไฟผิงไฟอยู่ด้านหลังนะคะ อากาศหนาว กินยั่วเจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้ไม่กล้าออกมาหาน้องพลอยเลยแน่ๆ อาจจะนั่งพับเพียบได้ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า
ลุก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 
หนักพุงนะคะ อ่ะคุณพ่อป้อนดีกว่าเดี๋ยวจะตกเยอะนั่นน่ะ เดี๋ยวจะกินไม่อิ่มนะคะ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะคะ น้องบอกพลอยขี้ดื้อมานั่งเอ่อ ตากแดดนะคะ รับวิตามิน รับแสง ยู วี หน่อยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ลูกมาเดี๋ยวพ่อพาพาไปยั่วคนก่อนวันนี้เราวันนี้เอาลูกมา
อ๋อไปยั่วใครอ่ะ
ลูกมาเลย
พ่อไปยั่วใครอ่ะไม่สนหรอกหม่ำมัมก่อนแล้วกัน หม่ำมัมก่อนอดใจไม่ไหว เสียดายอีกนิดหนึ่งแล้วกันแม่อุตส่าห์ทำให้ อีกหม่ำหนึ่งอีกยุ่มหนึ่งหวำ หวำ สร้อยคอหนูกลับมาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋ายังไงลูกอุ้ยดูตาเหลือกดูตาเหลือก <laughs> อ่าไปจ้ะไปไปไป ไปหาใครไปหาใครอุ้ยวิ่งไปหาใคร <laughs> กินใบมะม่วงบ้านเธอแล้วกัน <laughs> อ่าอ่าอ่านี่นะคะมาหาเจ้าถิ่นถึงที่เลยวันนี้ <laughs> อืมกินยั่วยั่วตรงหน้าบ้านเขาเลยไม่สนหรอก เราไม่สนเธอหรอก นี่ เธอเห่าเราดีมาก เรามากินยั่วเธอตรงนี้เลยจะเห่าก็เห่าไปไม่ได้สนใจหรอกนะ นี่ดูเจ้าถิ่นค่ะดู เจ้าถิ่นงงนะคะมาเห็นอย่างเฮือนข่อยนี่เนาะ งาม สบายใจ อืม
ไม่กล้าวันนี้ไม่กล้านะครับ
อืมให้รู้ซะบ้างนะว่าถิ่นนี้นะของใครเนี่ย ใครคุมเนี่ยให้รู้นะ ดูค่ะ ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลย
น้องวิว พามาหน่อย
<laughs>
เฮ้ย
ยังไงลูกยังไงมีกลัวๆนิดนึงเกรงๆดูค่ะดูพุงย้วยลงมาเลยค่ะ พุงย้วยแก้มป่องดูค่ะแก้มน้องพลอยนี้เอาไว้อุ้มน้ำนะคะ
ตัวนู้นไม่กลัวไม่กล้านะครับเจอ
ตอนนู้นไม่กล้ามาแล้วนะคะนน <laughs> เจอของแท้เข้าไปเป็นยังไงล่ะ ดูค่ะ โอ้โห ให้รู้นะดูค่ะดูพุงย้วยลงมาเลยนะ <laughs> น้องพลอยจะนั่งพับเพียบเหมือนเพื่อนๆไม่ได้นะคะเพราะว่าพุงใหญ่มาก แล้วก็แก้มก็จะป่องๆประมาณนี้นะคะถูกใจมากเลยแม่ มันหวานถูกใจจังเลย โอ้โห มันแบบอือหือมันได้เลยแม่มันอือหือ ดูค่ะดูตาเยิ้มดูแก้มป่องนะคะ ตาก็เยิ้มแก้มก็ป่องอืม ดูค่ะโอ้สบายใจ บ้านใครก็ไม่ได้สนใจนะ อืมอืมอืม โอ้ดูดูตาแบบตาหวานเยิ้มเลยนะคะพี่ๆและดูแก้มป่องๆนะคะ <laughs> ดูค่ะเริ่มเมื่อยขาแล้ว <laughs> เพราะว่าน้องพลอยเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะ
ไปลูกไปยั่วเลยลูก มาเลยลูก ไปยั่วเลยลูกไปยั่วเลยลูกไป
อืมไปยั่วเลย
ไปยั่วเลย
นี่อย่านะ
เออพ่อพ่อยั่วไป
อ่ะเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บก่อนพ่อเก็บก่อน เสียดายเสียดาย ดูค่ะพุงปลิ้นเลยนะคะ แตงโมของน้องพลอยแล้วก็กล้วยน้องพลอยนะคะวันนี้ <laughs>
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวลูก
ขอโทษก่อนขอโทษก่อนอ้าวอ้าว
ลูก ลูกลูกเดี๋ยวลูก
<laughs> อ่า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 สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ฝากดู
สู้ไม่ไหวแล้วอืมเห่าไปเถอะฉันจะกินใบมะม่วงบ้านเธอ
มาดิ
หนีก่อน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 
เฮ้ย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 เตี้ยครับครับเฮ้ย
<laughs> หนีก่อนหนีก่อน <laughs> โอ้โห <laughs> ปาปาปาไปหาพี่บัวก็ได้ปะเดี๋ยวเราไปตั้งตั้งทัพใหม่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมา
เราไปตั้งทัพใหม่ก่อนอืม อ่ะยืนผิงไฟก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลูกหนาวพ่อ
เฮ้ย
ยืนผิงไฟก่อนลูก นี่นะคะนี่ก็จะเป็นทางกลับบ้านไปหาคุณตานะคะ แต่วันนี้ไปยังไม่ถึงคุณตานะคะเจอเจ้าถิ่นล่าซะก่อน อ่ะผิงไฟก่อนลูกอ่ะผิงไฟก่อน อันนี้ก็เป็นกองไฟนะคะที่คุณย่าคุณยายนะคะได้จุดไว้เนาะท่านได้ผิงไฟช่วง ตีสี่ตีห้าอย่างนี้นะคะ อืมนะคะ อ่ะน้องพลอยนอนผิงไฟต่อเลย ผิงไฟต่อเลยอืม อืมต้องกางขาออกมานะคะ เพราะว่า รับน้ำหนักท้องไม่ได้
โลนึงวันโลนึง
<laughs> รู้นะว่าหมดรู้นะ <laughs> โอ้โห
นี่นี่นี่พ่อกัน
โอ้พ่อเขาหนีแล้วพ่อเขาหนีแล้ว
ไอ้ตั้งที่บอยมันอาตี
พ่อเขาหนีแล้วหนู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 อุ้ย <laughs> คุณพ่อควานได้อะไรมาโอ้โห
ตุจ้าก่อนตุจ้าก่อน
ได้สับปะรดมาเต็มเต็มเลย
ตุจ้าก่อนได้อะไรเนี่ยตุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อน ทุจ้ายังไงลืมทุจ้าหรือยัง
ตุจ้าก่อน กินเจ้า
<laughs>
อย่างวะ
ไม่น่าจะกินสับปะรดพ่อเปรี้ยวนะคะอันนี้ขอทายไว้ เรามาลุ้นกันว่าจะกินไหมนะคะไม่กินเห็นไหม <laughs> อ้วนนี่จะชอบแค่กล้วยกับแตงโมเท่านั้นนะคะ ที่จะเอาใจอ้วนไปได้อ๋อ ดู <laughs> อย่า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 มาเห่าอย่ามาเห่า ดู <laughs> ยอมแล้วยอมแล้วอย่าอย่าเห่าอ้วนนะยอมแล้วอย่าเห่านะกลัวแล้วอย่าเห่าอย่าเห่ากลัวแล้ว <laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วอย่าเห่าอย่าเห่าเราอย่าเห่าเรา
วันละโดดเลย
อย่าเห่าเรานะ
วัน
<laughs> อ๋อ กลัวแล้วกลัวแล้ว
วันวัน ลัดกัดกันนะเนลัดกันนะเนเบียมปลาอยู่บาเตีย
กลัวแล้วกลัวแล้ว อย่าเห่าเราอย่าเห่าเรา อืม อย่าเห่านะขอโทษนะขอโทษแล้วขอโทษแล้วโอ้ดูค่ะขอโทษน้องหมา <laughs> ขอโทษเก่งค่ะลูกเก่ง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 เราจะเป็นพันธมิตรต่อกันนะคะ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษแล้วขอโทษแล้วไงอย่าเห่าสิ อืมขอโทษแล้วเนี่ยขอโทษแล้ว อืมอืม <laughs> อ้าวขอโทษแล้วไง อ้าว นี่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 ขอโทษแล้วเนี่ย นี่ นี่นี่ บอกแล้วไงว่าขอโทษ <laughs> จะประมาณนี้นะ <laughs> โยกย้ายใส่สะโพกแรงไม่ได้นะคะเพราะว่าหนักพุง <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษอืม อืม <laughs> สู้ทับไม่ไหวหรอกพ่อเราไปหาพี่วัวดีกว่า
เยอะเยอะไป
เยอะเยอะวันนี้เรามาเรามาแค่หนึ่งเราสู้ทับไม่ไหว
นั่งรถเลย วันอยู่อาเตีย
เราสู้ทับไม่ไหว
แล้วเจียอาเตียจ้าจ้า
อืม เดี๋ยวแม่เอาสับปะรดไปให้พี่บัว น้องพลอยไม่กินนะคะสรุปแล้ว สรุปคือน้องพลอยไม่กินสับปะรดนะคะเพราะว่า เขาจะรับรู้ได้ว่า <laughs> สับปะรดนี่ค่อนข้างที่จะมีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็เอ่อไม่ตรงตามใจของเขานะคะ
โอ้ย
ที่เขาจะกินแบบแบบไม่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 ใยดีอะไรเลยก็คือกล้วยกับแตงโมนะคะ <laughs> เออคือกล้วยกับแตงโมนะคะ
เฮ้ย
เอาทางนี้ลูกเอาทางนี้ สร้อยคอก็จะยาวๆหน่อยนะคะเพราะทำเผื่อไว้ให้เขาโตๆไปเลยนะคะใส่ได้อีกประมาณ สามสี่ เดือน <laughs> ไม่น่าจะถึงปีนะคะเพราะว่าน้ำหนักขึ้นรวดเร็วมาก ป้าพ่อป้าไปหาพี่บัวปะ หืม อ่ะอ่ะดูตำลึงสิตรงนี้มีตำลึงด้วยนะเนี่ย หนูชอบกินตำลึงไม่ใช่หรอหืม กินตำลึงหรือกินกระเฉดลูกหืม ยังงงๆอยู่นะคะ จะทำยังไงดี อืม ขึ้นไปที่เก่าเวลาเดิมดีกว่า ไม่มีอะไรหรอก จะไปหาพี่บัวก็ไม่ได้ไปสักทีนะคะทีนี้ อุ้ยดูค่ะตัวอ้วนมากเลย เอ่อยาที่ให้น้องพลอยกินนะคะเป็นยาจากคุณหมอนะคะเป็นยาวิตามินแล้วก็ยาป้องกันไวรัสเนาะคุณพ่อนะคะ เออแคลเซียมประมาณนี้นะคะ
เยอะเยอะเยอะ
ลงมาอ้วนลงมาลงมาลงมา
เยอะเยอะ
ลงมาลงมา พาพี่บัวหนีเลยพ่อ
เยอะเยอะเยอะ
พ่อพาพี่บัวหนีเลย
ไอ้ เอ้ยไอ้
<laughs> อ่ะ ปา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 โอ้แม่หนีไปก่อนแหละแม่ไปเอาของให้พี่บัวก่อน ไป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 พี่บัว พี่บัวครับ แม่ได้สับปะรดของพี่บัวแม่ก็เตรียมไว้ให้แล้วนะคะมีทั้งกล้วยมีทั้งแตงโมนะคะเท่ากันนะคะ มีทั้งกล้วยมีทั้งแตงโมเท่ากันเดี๋ยวแม่ไปหาพี่บัวก่อน พี่บัวครับอืม <laughs> แล้วมีสับปะรดแถมมาให้พี่บัวด้วยนะคะ พี่บัว <laughs> เมื่อกี้งอนแม่นะคะแม่ให้กินน้อยกว่าน้อง รอบนี้มาจัดเต็มให้พี่บัวเลยนะคะ มาหม่ำเร็วครับลูกมาหม่ำก่อนครับ ครับก่อนทุกครับก่อน ทุกครับก่อนขอบคุณครับก่อนครับครับผม ครับผมครับอืมโอ้โหคนเก่งของแม่นะคะ อ่ะกินสับปะรดไปก่อน โอ๊ยตก แล้วแม่ก็มีกล้วยกับแตงโมนะคะไว้ให้พี่บัวนะคะนี่ กล้วยกับแตงโมนะคะ กล้วยนี้คุณแม่ได้ใส่ยาไปให้พี่บัวแล้วนะคะเนี่ยเห็นกล้วยกับแตงโมลืมสับปะรดเลย นะคะกินคนละหวีแล้วก็คนละอันนี้เท่ากันกับน้องพลอยเลยนะคะวันนี้ อ่าเด็กๆกินยาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคขอบคุณทุกท่านฝากพี่ๆติดตามและกำลังใจครอบครัวน้องบอกพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับเออเฮ้อบ๊ายบายครับ